พระราชกำหนดเงินกู้ห้าแสนล้าน
ค่ะ ไม่ใช่เจ็ดนะ เป็นห้าแสนล้านนะ อืม
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ค่ะ
มีผล มีสภาพบังคับแล้ว
ยี่สิบห้า ตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ ค่ะ
ข้อสังเกตข้อสังเกตก็คือว่าเดิมเนี่ยออกข่าวว่า
อืม
จะออกพรกกู้เงิน
เจ็ดแสนล้าน
มากู้ประเทศเจ็ดแสนล้าน
กู้วิกฤตโควิดระลอกล่าสุด
ไปไปมามาเหลือห้าแสนล้าน
เหลือห้าแสนล้าน
ไปดูกันสักนิดไหมครับท้ายพรกเขามีบัญชีแนบท้าย
ใช่ค่ะ
บัญชีแนบท้ายที่แจกแจงชัดเจนว่าไอ้ห้าแสนล้านที่ที่ที่กู้มาโดยอำนาจของพรกนั้นจะไปทำอะไรบ้างแบ่งสามก้อน
เอาไปทำอะไรได้ เออ นอกจากนี้ไม่ได้นะ ต้องบอกเลยนอกจากนี้ไม่ได้นะคะ
อ่า
แบ่งเป็นสามก้อนนะคะ
ก้อนที่หนึ่ง
ก้อนที่หนึ่งนะคะ เป็นแผนการหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ วงเงินก็อยู่ที่ สามหมื่น ล้านบาทนะคะ คนที่รับผิดชอบนะคะ ใช้เงินก้อนนี้ก็คือกระทรวงสาธารณสุขกับหน่วยงานของรัฐที่ครม.มอบหมายค่ะ
ครับ
อืม เอาสั้นๆแบบนี้ไหมหรือต้องรายละเอียดแจกแจงไปเลยว่าเอาไปเบิกจ่ายจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์เออ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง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 
อ่ะข้อที่สอง
เอาอย่างเอากันอย่างนี้ ส่วนที่หนึ่งก็คืองบงบโควิด
สาธารณสุข อืม
งบโควิดสามหมื่นล้าน
ค่ะ
งบส่วนที่สองคืองบเยียวยางบแจกนั่นแหละเท่าไหร่ครับ
แจก แจก งบแจกนี่อยู่ที่ สามแสนล้านบาทค่ะ กระทรวงการคลังรับผิดชอบหรือหน่วยงานที่ครม.
โอเค
มอบหมาย
และส่วนที่สามก็คืองบฟื้นฟูเศรษฐกิจเท่าไหร่ครับ
อืม ฟื้นฟู หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านค่ะ
โอเค
อืม
เราจะต่อสายไปที่คุณแพทริเซียมงคลวนิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ
หรือสบนนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคุณอมรรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ผู้ฟังทางบ้านค่ะ
ครับครับคุณแพทริเซียครับก่อนที่จะไปกันที่พรกห้าแสนล้านขอย้อนไปที่พรกหนึ่งล้านล้านสักนิดหนึ่งนะพรกหนึ่งล้านล้าน
อืม
ค่ะ
นี่ตกลงกู้เข้ามาจนเต็มหนึ่งล้านล้านหรือยังครับ
ใช้
ยังเลยค่ะตอน
อืม
ยังเหรอฮะ
ตอนเริ่มเพิ่มก็หนึ่งล้านล้านเนี่ยเราทยอยกันกู้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ห้าห้า
ตามโครงการต่างๆที่
ครับ
ครม.เขามีมติอนุมัติให้ใช้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
และแต่ละโครงการเนี่ยเราก็ไม่ได้กู้ทันทีทุกโครงการจะต้องทำแผนการใช้เงินมาให้สบน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นรายเดือนนะคะว่าแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะใช้เงินเท่าไหร่
ครับ ครับ
เราก็จะกู้เตรียมไว้ให้
ครับ
ตามความจำเป็นของการใช้เงิน
ครับ ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้หนึ่งล้านล้านนะคะครม.อนุมัติกรอบไปแล้ว แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ใช้จริง
มีการกู้เงินจริงๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนสามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
โอ
อ๋อนี่ที่
นะคะ
้ครับ
กู้แล้ว อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เบิกจ่ายออกไปเนี่ยประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้า เอ่อ ประมาณ แปดแสนหกหมื่น ล้านนะคะ
ค่ะ
ประมาณ แปดสิบ แปดสิบสาม เอ่อ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มั้งคะค่ะ
ครับครับจากหนึ่งล้านล้าน
ค่ะ
ยังเหลือวงเงินที่จะใช้ได้อีกตั้งประมาณกลมๆก็คือสักสักสักแสนสักสักแสนเก้าหมื่นล้านหรือสองแสนล้านปัดเศษกลมๆนะฮะ
เกือบเกือบสองแสน อืม
ค่ะ
เมื่อยังเหลือวงเงินที่ยังใช้ได้อีกตั้งสองแสนนั้นทำไมรีบกู้ในส่วนของห้าแสนล้านล่ะครับรีบออกพรกห้าแสนล้าน
จริงๆ ค่ะจริงๆสองแสนล้านที่เหลือเนี่ยนะคะ
ฮะ
มันมันมีโครงการรอแล้วนะคะ
อ๋อ
เช่นโครงการที่ครม.มีมติไปก่อนหน้านี้ประมาณอีกอีกแสนสี่
โอ้ครับ
นะคะ ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็นการอนุมัติหลักการไม่ว่าจะเป็นช็อปดีมีคืนหรือว่าเป็นเราเอ่อเราเที่ยว
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เรา
เข้าใจแล้ว
อะไรคนละครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อห้าห้าห้า
แล้วก็ค่ะมีมีโครงการรออยู่แล้วเขากำลังเข้าคณะทำงานคณะกรรมการกลั่น
อ๋อครับ ครับ
อืม
กรองเพื่อจะเข้า
ครับ
formalize ผ่านเข้าครม.อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเงินที่เหลืออยู่ประมาณเกือบๆสองแสนล้านจริงๆเนี่ยมันมีโครงการรอรอรอใช้เงินอยู่แล้ว
อ๋อครับ ครับครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าภายใน ช่วงช่วงที่เหลือเนี่ยมันจะหมดละแล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้มันมีความรุนแรงของของของเหตุการณ์ของ
ครับ
โคโรนาไวรัสกลับมาเพราะฉะนั้นต้องเตรียมเงินไว้จะใช้หรือไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยต้องมี มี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 ถุงมีถังเตรียมไว้ก่อนถ้ามันจำเป็นต้องใช้มันก็หยิบออกมาใช้ได้ตลอดค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมก็จะว่าหนึ่งล้านล้านที่บอกว่ายังเหลือวงเงินอยู่สอง สอง สองแสนล้านกลมๆนะครับในสองแสนล้านนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆ
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ แสนล้านเนี่ยเป็นวงเงินที่ต้องการไว้สำหรับ เราชนะกับมสามสิบสามเราเรารักกันที่ครม.เพิ่งอนุมัติต่อยอดไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
มาละ
ใช่ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
แล้วก็มีแล้วก็มีแล้วก็มีโครงการที่อยู่ในอยู่ในไพป์ไลน์อีกมีสาธารณสุขก็ทำเข้ามาเมื่อวานมีโอกาสคุยกับท่านเลขาสภาพัฒน์อะค่ะ
ครับ
ท่านเลขาสภาพัฒน์ก็บอกบอกว่าตอนนี้ ที่เหลือวงเงินอยู่ที่เข้าใจกันว่าเหลือประมาณหมื่นกว่าล้านหกหมื่นหมื่นหกเนี่ยก็คิดว่าหมดแล้วค่ะเพราะว่าสาธารณสุขทำเข้ามาหมดละแล้วก็อาจจะต้องใช้วงเงินของส่วนที่เหลือของแผนสองแผนสาม
ครับ อ๋อ
โยนกลับไปให้วงที่หนึ่งด้วยซ้ำแล้วก็เพื่อที่จะปิดแสนล้านล้านนี้พอดีเลย
อ๋อเงิน
ค่ะ
ครับครับ
กู้หนึ่งล้านล้านอืม
ถ้าจะไม่ผิดนะฮะใน ส่วนหนึ่งของหนึ่งล้านล้านนั้นเขากันไว้สำหรับเป็นงบสู้โควิดของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเข้าใจว่าตั้งไว้
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ล้านกลมๆเมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาเท่าที่เช็คตัวตัวเลขเช็คยอดเนี่ยดูเหมือนว่าการการทำโครงการการอนุมัติโครงการการเบิกจ่ายในส่วนของงบโควิด มันมันช้ามากและมันน้อยมากยังเหลือวงเงินต้อง สองสามหมื่นล้านขยับมาตอนนี้มีการเสนอโครงการและผ่านกันจนเต็มวงเงินแล้วเหรอครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าโครงการของภายใต้สาธารณสุขเนี่ยมันไม่ได้เป็นโครงการเร็วเท่าไหร่นะคะมันเป็นการโครงการที่โรง
ครับครับ
โรงเรียนแพทย์สร้างเครื่องความดันเออสร้างห้องความดันลบลบสร้างตึกสร้างคือมันเป็นการเป็นการลงทุนพอสมควรค่ะมันไม่ใช่งบซื้อของเร็วเช่นเช่นซื้อเครื่องนู้นเครื่องนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นการลงทุนที่มันจะต้องมีเปิดปิดเปิดอะไรตามกระบวนการ
มันต้องใช้เวลา
ต้องมีเบิกจ่ายอืม
รัฐบาล ค่ะ
อืมโอเค
ต้องใช้เวลา
นะคะ
เข้าใจเข้าใจ
อืม
แต่มีส่วนหนึ่งที่ใช้กับวัคซีนค่ะมีส่วนหนึ่งที่ใช้กับวัคซีนค่ะ
ฮะ
แล้วก็อุปแล้วก็ส่วนใหญ่ของสาธารณสุขที่เบิกไปค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นการค่าตอบแทนอสมทั้งหลาย
ค่ะ
นะคะอันนั้นก็จะเบิกเร็ว
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนส่วนส่วนโครงการของสาธารณสุขที่กำลังจะเข้ามาก็เป็นโครงการที่ที่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่เป็นความจำเป็นที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์และมันจำเป็นยิ่งยวดสำหรับ
ครับ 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 ครับ
ต่อสู้กับโคโรนาไวรัสค่ะ
ครับ ครับครับเอาเรียนทำนิดนึงนะฮะงบงบที่ใช้ในการซื้อวัคซีนโดยเฉพาะตัวซิโนแวคซื้อมาตั้งเยอะแยะตั้งเก้าล้านโดสเนี่ยนะฮะ ใช้เงินจากส่วนนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นงบประมาณปกติฮะซื้อวัคซีนนะฮะ
คิดว่าอันนั้นเป็นบางส่วนเป็นงบกลางนะคะส่วนใหญ่จะเป็นงบกลาง
ส่วนใหญ่เป็นงบกลาง
อืม
ค่ะดิฉันเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะคือมามาพรกบ้างแต่ดิฉันไม่รู้ว่าเวลาขอวัคซีนรายละเอียดเนี่ยเอ่อเอ่อยี่ห้อไหนอะไรยังไงดิฉันตอบไม่ได้
อืม โอเค โอเค ครับ ครับโอเคทีนี้กลับมาที่พรก ห้าแสนล้านนะนะฮะวางคิวในการที่จะกู้กันเข้ามาอย่างไรครับ
ค่ะ เอ่อเหมือนหนึ่งล้านล้านเลยค่ะเรากู้ตามความเอ่อตามโครงการที่อนุมัตินะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวสภาพัฒน์คงต้องกำหนดกรอบก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
จะโดยเฉพาะแผนสามนะคะว่าจะ
ค่ะ
อือหือ
ใช้กันยังไง
อือหือ
นะคะแล้วก็แผนสองหรือแผนหนึ่งเนี่ย
อือหือ ครับ
ถ้าจำเป็นต้องใช้เนี่ยจะต้องเยียวยาไหมจะต้องดูแลผู้ประกอบการยังไงซึ่งเข้าใจว่าแผนสองเนี่ยจะ
อืม
target ไปลงดูเรื่องผู้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คงต้องดูก่อนว่าจะจะเอาโครงการจะมีอะไรแล้วจะลงเงินเมื่อไหร่สบนถึงจะตามกู้ทีหลังค่ะสบนที่ท้ายสุดเลยค่ะเราจะ
อืม อ๋อครับ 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 ครับ
ค่ะ
ไม่กู้ไว้ไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะก็รอดูสภาพัฒน์วางกรอบก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าหนึ่งละมันก็ล้อมาจากหนึ่งล้านล้านตรงนี้หมายถึงว่าต้องใช้ก้อนนั้นให้จบก่อน แล้วถ้ามันมีโครงการอะไรเพิ่มก็มาแตะตรงนี้หรือมันแยกกันไปเลยคะ
คือมันแยกกันค่ะคือของของของล้านล้านเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันมีโครงการรออยู่แล้วแล้วก็มีแทร็กของของหนึ่งล้านล้านเราจะแยกถังกันเราจะไม่เอาเงินปนกันนะมันมันวิ่งขนานกันค่ะ
อืม ใช้ครบอืม แล้วก็ปิดไปก่อนอืม อ๋อ
แต่ว่า
อืม
วิ่งขนานกันอืม
ต้องมั่น
อืม
ค่ะแต่ต้องมั่นใจว่าไอ้ไอ้ไอ้กรอบวงเงินของหนึ่งล้านล้านมันมันได้การใช้หมดแล้วซึ่งเมื่อกี้ที่ดิฉันเรียนไปว่า
ครับ
ใช่
มันได้ได้ได้อนุมัติเดี๋ยวมันมันจ่อที่จะอนุมัติหมดแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ใกล้
ครับ
นะคะ
แล้วล่ะอืม
ครับครับพรกห้าแสนล้านถ้าจะกู้นะครับระยะเวลาที่จะเริ่มกู้ได้ก็คือต้องรอให้ถึงปีงบประมาณหกห้าก็คือตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสี่ไปแล้วจึงจึงจึงจะเริ่มกู้ได้อันนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ถูกค่ะกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ
ถ้ามีแผนเข้ามาอืม
ใช่ถ้าถ้าถ้ามีแผนเข้ามา
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คือพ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 รกมีผลใช้บังคับปุ๊บเนี่ย
ครับ ฮะ
มันเอ่อมันเอ่อมัน
ได้เลย
กู้ได้ทันทีอ๋อ
เริ่มเริ่มได้เลยแต่มันมีกระบวนการการกู้เงินนะคะซึ่งสบนต้องใช้ประมาณสิบ
ฮะ
สิบวันกว่าจะกู้จะกว่าจะได้เงินเข้ามานะคะ
โอ้ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ จริงๆแล้วถามกู้ได้เลยไหมกู้ได้เลยเพียงแต่ว่าเรายังไม่กู้เพราะว่ายังไม่มีโครงการ
ครับ โอเค ครับ
แล้วก็ขอย้ำเรียนนะคะว่าการตราพระราชกำหนดนี้เนี่ยไม่ได้กู้ทันทีออกมาห้าแสนล้านโกยออกมาจากตลาดห้าแสนล้านไม่ใช่นะคะค่อยๆกู้ตามความจำเป็นของการใช้เงินจริงๆค่ะ
ครับ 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 ทีนี้ที่มีข่าวว่าจะกู้ก่อน หนึ่งแสนล้านภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น จะเอามาทำอะไรฮะ ตัว หนึ่งแสนล้าน มีโครงการชัดเจนที่รอการใช้เงินอยู่หรืออย่างไรครับ หนึ่งแสนล้าน
อ๋อไม่ใช่เลยค่ะต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะพอเราได้โจทย์มาห้าแสนล้านก็จะเอ่อเราก็จะต้องคำนวณว่าเอ่อ
ครับ
debt to จี ดี พี หรือว่าสัดส่วนหนี้สาธารณะในแต่ละช่วงจะเป็นอะไรก็ได้มีการคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าคิดว่าห้าแสนล้านเนี่ยจะมีการลงไหมในปีงบประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
หรือว่ายังไม่ลงเราเอ่อคุยกันแล้วก็คิดว่าน่าอาจจะต้องมีการใช้ห้าแสนล้านเนี่ยในบางส่วนในปีงบประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็คาดกันว่าเอออาจจะเป็นไปได้นะเอาดูสักแสนล้านแล้วปีที่ส่วนที่เหลืออีกสี่แสนล้านอาจจะไปไปปีหน้าก็ได้แต่ถ้าหนึ่งล้านล้านยังพอยังไม่ต้องใช้กู้ตัวนี้ก็ก็ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะค่ะ
อืม ค่ะ ก็ไม่กู้ ก็รอก่อน อืม
ค่ะอันนี้เป็นเป็นการตั้งสมมติฐานค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้ามีการใช้หนึ่งแสนล้านในปีนี้ในปีงบประมาณนี้แล้วที่เหลือไปเป็นปีงบประมาณหน้าเนี่ย
อืม
สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะเป็นอย่างไร
อ๋อเพราะต้องเอามาคำนวณ
นะคะแต่ถ้าไม่มีการใช้เลยเนี่ยก็ตัวสัดส่วนนี้ก็จะลดลงค่ะ
ค่ะ อืม
หรือใช้มากขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ณ เบื้องต้นดูแล้วแสนล้านน่าจะต้องมาใช้ในปีนี้ก่อนไหมคะ เท่าที่ดูสถานการณ์อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ มีการคุยกันถึงขนาดนั้นไหมคะ
เออยังมั้งคะดิฉันยังตอบว่าตอนนี้เออยังไม่ได้ดิฉันไม่สายหาเงินเนาะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจนึกว่าคือเขาบอกมาไงเราจะได้เตรียมตัวไง
ต้องต้องถามคนต้องถามคนใช้เงิน
คนคนบอกให้โจทย์มา
ยังไม่ ไม่ค่ะคือแค่แค่แค่คิดว่าเตรียมมาให้ก่อนค่ะถ้าต้องใช้ก็ใช้ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไร
โอเค โอเค
ใช่ค่ะ ใช้ตามจริงแล้วกันตามแผนมาจริง
ใช้ตามจริงใช้ตามจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ค่ะ
เอาละครับ เอาละครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับ คุณแพทริเซียครับขอบพระคุณ
ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสบนนะคะ
ค่ะ
คุณแพทริเซียมงคลวนิชนะคะ
ถ้าผมชมคุณแพทริเซียนะ อธิบายความได้กระชับแล้วก็ชัดเจนกว่าคนสสขซะอีกเนี่ย
ใจเย็น ใจเย็น